สวัสดีจ้า ลบเจ็ดจุดห้าบ่ายโมงเอ้ยบ่ายโมงบ่ายสามโมงสิบสี่เนาะค่ะ สิพากันเอาการ์ดของขวัญไปให้ลูกเขยนะคะ เพราะว่าเขาเกิดวันที่สิบเอ็ดแม่น้อยเกิดต่อจากเขาแต่ว่าเฮาสิบ่ได้มาเนาะเฮาสิบ่ได้มาวันเกิดเพราะลูกมาบ้านแม่อั่นบีบีมาแม่น้อยสิบ่ได้ไปวันเกิดเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาสิไปฉลองกันอยู่ที่อื่น เขาบ่จัดงานนำก็เลยเอามาให้ก่อนวันเกิดบ่ฮู้ว่าสิอยู่บ้านกันบ่หนาวคักพี่น้องเย็น ปีนี้หนาวนานหนาวหนาวแรงแน่นอน ขนาดเริ่มหิมะมาปึ๊บก็ลบเลย ปกติพู้นหิมะมาเป็นเดือนๆแล้วจั่งสิติดลบ อันนี้ติดลบก่อนเนาะจากบ้านแม่น้อยมาบ้านลูกสาวก็บ่ไกลเขาอยู่ในเมืองค่ะ เขาอยู่ใกล้ๆในเมืองอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็ถึงล่ะ จากสนามกีฬามานี่โอ้ย หนาวหนาวหนาวมื้อนี้เปลี่ยนใส่เสื้อกันหนาวตัวยาวค่ะ เพราะมันติดลบ ใส่ตัวสั้นบ่ไหว เย็นตูด ใส่ตัวยาวเลยเข้า จั่งสิอุ่น เสร็จจากเอาการ์ดของขวัญมาให้เขาแล้วก็สิไปแวะห้าง ไปเอาพัสดุมันตกค้าง แล้วก็สิไปซื้อแป้งมาเฮ็ดกับข้าว เพราะว่าพ่อใหญ่บ่ใช้แป้งไทย แม่น้อยก็เลยสิได้ไปซื้อแป้งฝรั่งให้เลา เพราะเลาสิเฮ็ดซอสสปาเกตตีให้ลูกกิน แม่น้อยว่าใช้แป้งไทยก็ได้บ่มันผิดสูตรว่าซั้น เออ ก็ได้ พอดีฉันสิไปเอาพัสดุตกค้างพร้อมว่าซั้นดอก ก็เป็นเส้นที่แม่น้อยมาซื้อกับข้าวล่ะค่ะในเมือง แต่ว่าฮอดสี่แยกเราสิเลี้ยวซ้ายเนาะบ่รู้ว่าพ่อใหญ่สิเลี้ยวแยกนี้หรือสิเลี้ยวแยกหน้า เบิ่งก่อนมันเลี้ยวได้หลายแยก เมื่อกี้เลี้ยว แยกเมื่อกี้ก็เลี้ยวได้เนาะ แต่เลาบ่เลี้ยว หรือเลาสิไปเข้าทางข้างห้าง ยังเดาใจคนขับบ่ได้ บ่เห็นเปิดไฟเลี้ยว ถ้าบ่เปิดไฟเลี้ยวก็แสดงว่าสิตรงไปไปเข้าข้างห้าง เพราะที่จริงไปทางนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ตรงไป เลี้ยวขวาแล้วก็ขับตรงไปก็แม่น บ่รู้ว่าเพิ่นสิเลี้ยวเพิ่นสิเปิดไฟเลี้ยวตอน บ่บ่เลี้ยวดอกถ้าเลี้ยวเปิดไว้แต่โดนแล้ว ถ้าเลี้ยวต้องเข้าอีกเลนหนึ่งแน่ ถ้าเลี้ยวไปแล้วเพราะไฟมันให้เลี้ยวแล้วแสดงว่าไปเข้าแยกหน้า ที่จริงมันเข้าได้ โอ้ยแยกเมื่อกี้ก็เข้าแยกนี้ก็เข้าได้ แยกหน้านี่ก็เข้าได้ ถ่ายให้เบิ่งบ่ค่อยได้มาบ้านลูกสาวขนาดอยู่ใกล้กันเขาเฮ็ดงานเราก็ อยู่นี่เราคิดฮอดสิไปหาโลดบ่ได้เดะต้องโทรบอกกันก่อนโทรถามก่อนว่าว่าอยู่บ้านบ่ว่างบ่ ให้มาได้บ่เนาะค่ะ นี่เพิ่นบ่ได้โทร เพราะว่า มาแบบว่าที่จริงนี่ลูกเขยสิเลิกงานสี่โมงแลงอันนี้มันแค่บ่ายสามกว่า แต่ว่าลูกสาว บ่น่าสิเฮ็ดงาน เพราะว่าลูกสาวป่วยปวดหลังคือแม่ตายเนาะ
Jag ska svänga.
แฮ่ อึบนั่นลำป้าพอบริง จำทางบ่ได้อีกถาม <laughs> คนขับถามคนนั่งเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดงานเป็นปีแล้วเพราะว่าปวดหลัง ดูแลคนเฒ่าคือกันแหละดูแลคนป่วย
Perfekt.
นี่ห้างลีดเดิลที่เรามาซื้อของถูก แต่ก่อนหม้องนี้สิเป็น second hand ค่ะเดี๋ยวนี้ บ่ได้เป็น second hand แล้วเป็น พี่น้องอพยพมาอยู่
Här hoppas jag svänga nu.
แม่นจำได้เว้ากันบ้านลูกสาวคือสออุดิตวะ หงุดหงิดเด
Tror det här var.
Direct go โชว์ฟาร์มบ่ล่ะ มันเส้นนี้บ่พัดวะ กูละทรงพระเพลีย พ่อลูกกันแบบใดอยู่นำกันจนแปดสิบแปดแปดสิบแล้ว ยังจื่อทางเข้าบ้านลูกบ่ได้อยู่ยังมาถามเราอยู่ Nästan som har vagn
Nu vet jag.
นั่นถังขยะอยู่หน้าบ้านนั่นบ้านลูก ซูซาน่าแฮมมา ฮอบีน Du har gå kolla först.
Ja, jag ska bara lämna det där.
เออแล้วนะ เขาเฮ็ดบ้านหลังน้อยอยู่ข้างในหลังหนึ่ง อยู่หลังบ้าน บ้านหน้าฮ้อนเฮ็ดไว้สองห้อง เขาเว้านำพ่ออยู่ว่าคันเธออยากไปอยู่เมืองไทยหกเดือน กลับมาอยู่กลับมาอยู่นี่หกเดือน เธอก็บ่ต้องเช่าอพาร์ตเมนต์ คันพวกเธอพากันเอาอัน เขาเอิ้นหยัง เอาเงินผู้เฒ่าอะนะกินบำนาญหั้นนะ เพราะว่าข้างหลังบ้านเขาเฮ็ดบ้านน้อยไว้หลังหนึ่งมีสองห้อง มีห้องน้ำมีห้องครัวเรียบร้อย คันพวกเธอสิไปไปเมืองไทยหกเดือนมาอยู่นี่หกเดือนบ่ต้องเช่าบ้านว่าซั่น มาอยู่บ้านหลังน้อยฉัน สิได้ประหยัดเงิน อยู่ใกล้ห้างพร้อมว่าซั่น แต่ว่าในตอนนั้นเราวางแผนเนาะว่าสิไปอยู่เมืองไทยหกเดือน อยู่นี่หกเดือน บัดนี้ก็เลยมาเปลี่ยนแผน เพราะแม่น้อยยังบ่เกษียณ ถ้าแม่น้อยไปก็สิบ่มีเงินเดือนกิน ก็สิมีแต่เงินเดือนพ่อใหญ่ แม่น้อยก็ยังมีภาระเรื่องลูกเรื่องเต้าอยู่ก็เลยเปลี่ยนใจ ลูกสาวอยู่บ้านลูกเขยยังบ่มา แต่ว่าแม่น้อยบ่ลง พ่อบอกว่าให้เอาเขาไปให้โลด ถ้าลงแล้วมันยาวเข้าใจบ่ถ้าลงแล้วมันยาวพี่น้องเรื่องของเรื่อง หนาวอีหลี อืมหนาวจนปากแตกเคิบพี่น้อง ออกจากนี้ก็สิไปห้างเนาะไปห้างแล้วก็สิไปเอาพัสดุที่มันตกค้าง เบิ่งก่อน ว่า มันมีของแม่ตายเพราะของมีของแม่ตายส่งมาผิดนะคะ แม่น้อยเตรียมกระดาษ กรรไกร เขียนชื่อที่อยู่มาแล้วเตรียมกระดาษกรรไกรมารอบสองมื้อนี้สิได้ส่งให้แม่ตายบ่ ก็เลยว่าสิแกะอยู่ในห้าง แกะอยู่ในหั้นเลยแล้วก็แพ็คก็ส่งคืนให้แม่ตายไปเลยนะเพราะว่าเจ้าของห้างเขาก็ส่งเงินมาให้แม่น้อยแล้วค่ะพัสดุเขาก็ขอโทษอยู่เฮาก็เข้าใจอยู่ มันบ่อยากให้ผิดพลาดเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งต่อเนาะค่ะเนาะ